สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
ม.หัวเฉียวพลิกโฉมเป็นมากกว่ามหาวิทยาลัย เปิดมุมมองใหม่ สิบเก้า ศูนย์บริการด้านสุขภาพและด้านจีนศึกษา ครบวงจรพร้อมดูแลใส่ใจสุขภาพและเพิ่มพูนความรู้แก่ประชาชน มหาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ มฉก จับมือครั้งแรกกับศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิ จัดงานบริการด้านสุขภาพและให้ความรู้ด้านต่างๆ โดยเฉพาะด้านจีนศึกษาแก่ประชาชนภายใต้ชื่องาน ม.หัวเฉียวเราเป็นมากกว่ามหาวิทยาลัย เอส ซี ยู More than a University เป็นการเปิดมุมมองใหม่ของมหาวิทยาลัยที่ไม่ใช่แค่จัดหลักสูตรการเรียนการสอนเท่านั้น แต่ได้พลิกโฉมนำประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญ ความเข้มแข็งทางวิชาการผนวกกับอุดมการณ์ปณิธานรับใช้สังคมจัดตั้งเป็นศูนย์บริการด้านสุขภาพและด้านจีนศึกษาครบวงจร ออกให้บริการในครั้งนี้โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรอุไรพันธ์เจนวนิชยานนท์อธิการบดีมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ คุณวทัญญูวิสุทธิโกศลรองกรรมการผู้จัดการกลุ่มพัฒนาธุรกิจบริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน และคุณปรีดาเทิดทินวิทิต ผู้จัดการศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิ พร้อมด้วยรองอธิการบดีผู้ช่วยอธิการบดีคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ม.หัวเฉียวและศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิ ร่วมพิธีเปิดงานณบริเวณชั้นหนึ่งศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิถนนบางนาตราด ตำบลราชาเทวาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ การจัดงานในครั้งนี้เพื่อให้ประชาชนทุกเพศทุกวัย ได้รับความรู้ในการดูแลรักษาสุขภาพแบบ สี่ พี คือ Health Predictive Health Promotion และ Personalized Healthcare เป็นการผสานระหว่างศาสตร์การแพทย์แผนจีนและแผนปัจจุบัน ซึ่งจัดอยู่ในโซนสุขภาพประกอบด้วยคลินิกกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ หน่วยฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองคลินิกการแพทย์แผนจีน ศูนย์ดูแลสุขภาพบุรุษและสตรีด้วยศาสตร์การแพทย์แผนจีน มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ เอส ซี ยู Wellness Center ศูนย์สุขภาพแห่งมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ศูนย์นวัตกรรมเครื่องสำอางและสมุนไพร ศูนย์ยามชก คลินิกเทคนิคการแพทย์ หัวเฉียวสหคลินิกและเสริมทักษะเพิ่มพูนความรู้ในโซนภาษาและบริการ ได้แก่สถาบันขงจื้อการแพทย์แผนจีน สถาบันภาษาศูนย์แต้จิ๋ววิทยามหัวเฉียว ศูนย์ข้อมูลการลงทุนธุรกิจไทยจีน ศูนย์ข้อมูลสมุนไพรไทยจีน สถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีน ศูนย์บริการวิชาการ ศูนย์ให้คำแนะนำกฎหมายสำหรับประชาชน ศูนย์ปฏิบัติการโรงแรมศรีวารีพาวิลเลียน รวมทั้งสิ้น สิบเก้า หน่วย รับบริการฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตลอดการจัดงาน พร้อมลุ้นรับของรางวัลติดมือกลับบ้านไปด้วย ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม สอง ห้าหกหก เมื่อนึกถึงเรื่องการดูแลสุขภาพหรือต้องการหาความรู้เสริมทักษะ คิดถึงศูนย์บริการด้านสุขภาพและด้านจีนศึกษา มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ เรามีความตั้งใจช่วยดูแลด้านสุขภาพและให้ความรู้แก่ทุกท่าน ด้วยทีมอาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยที่มีความเชี่ยวชาญ ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำ ตอบคำถามและช่วยเหลือทุกท่าน สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่แผนกสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด และ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ถึง สี่ หรือแอดไลน์พูดคุยทาง แอท ซี โอ เอ็ม เอ็ม ยู เอส ซี ยู
ค่ะ วันนี้มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติร่วมร่วมมือกับศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจ สุวรรณภูมินะคะมา เปิดตัวมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติในมุมมองใหม่คือเราเป็นมากกว่ามหาวิทยาลัยคือเนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติเนี่ยทุกคนอาจจะมองเห็นว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยที่จัดการเรียนการสอนในระดับอุดมศึกษาคือปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกแต่เนื่องจากว่าสังคมเปลี่ยนไป เนื่องจากว่าประเทศไทยเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นสังคมผู้สูงวัยจำนวนนักศึกษาในระดับอุดมศึกษาเนี่ยลดลงเราจึงเปลี่ยนเป้าหมายใหม่นะคะ สำหรับผู้เรียนในระดับอุดมศึกษาเนี่ยลดลงเราจึงปรับการเรียนการสอนเนี่ยรองรับ ผู้เรียนเนี่ยตั้งแต่ ระดับ วัยเรียนคือตั้งแต่วัยประถมไปจนถึงผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติเนี่ยจะปรับเป็นแหล่งเรียนรู้ไม่ใช่สถาบันอุดมศึกษาอีกต่อไปนอกจากนั้นเนี่ยด้วยความเชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพและทางด้านจีนศึกษาเราจึงดึงเอาความเชี่ยวชาญของคณาจารย์ทางด้าน วิทยาศาสตร์สุขภาพและทางด้านจีนเนี่ยออกมาให้บริการกับประชาชนโดยเปิดเป็นศูนย์บริการทางด้านสุขภาพและทางด้านจีนศึกษาแบบครบวงจรรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบเก้า ศูนย์บริการเราจึงมาเปิดตัวที่ศูนย์การค้าแห่งนี้เพื่อให้ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยได้รับทราบว่าเรามีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญและมีความพร้อมที่จะบริการให้กับประชาชนทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านเนี่ยสามารถมา ดูมา ให้มารับคำปรึกษาแล้วก็มา เยี่ยมชมที่ศูนย์บริการของเราที่ศูนย์การค้าแห่งนี้ได้ซึ่งเราจัดเนี่ยสามวันด้วยกันจากนั้นเนี่ยสามารถไปรับบริการต่อเนื่องได้ที่มหาวิทยาลัยของเราที่ กิโลเมตรสิบแปดที่บางพลีค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับ มามาจัดงานเลือกที่เราเป็นสถานที่จัดงานนะครับ เราก็ยินดีที่ให้ความร่วมมืออยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ดูจากตัวรูปแบบการจัดงานแล้วคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้ความรู้เรื่องตัวสุขภาพนะครับ ซึ่งก็ตรงกับทางนโยบายของเราอยู่แล้วนะครับ ที่อยากให้ลูกค้ามีสุขภาพที่ดีนะครับ จะได้มีความสุขนะครับ รวมถึงคือการให้การศึกษานะครับ ให้ความรู้ด้วยว่าการดูแลสุขภาพเป็นยังไงนะครับทางเราจึงไม่ปฏิเสธเลยนะครับ กิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ ก็เรายินดีที่ให้ความร่วมมืออยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะหน่วยงานของราชการอื่นๆนะครับ หน่วยงานของราชการทุกๆหน่วยงานนะครับที่อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อลูกค้าเรานะครับ เรายินดีให้ความร่วมมืออยู่แล้วครับผมศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิเองนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่กมสิบสองนะครับ ถนนเทพรัตน์นะครับ บางนาตราดกมสิบสองนะครับ ศูนย์การค้าเราเองก็ถือว่าเป็นผู้นำทางด้านของ ธุรกิจบริเวณแถวนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงคือเราเองก็มีร้านค้า ที่เป็นผู้นำธุรกิจยกตัวอย่างเช่นของตัวมีโฮมโปรนะครับ ซึ่งเป็นร้านค้าเกี่ยวเกี่ยวกับการขายเฟอร์นิเจอร์ เกี่ยวกับการตกแต่งบ้านนะครับ รวมถึงตัว Tesco Lotus เองนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องในเรื่องของตัว ไอ ที Mobile ต่างๆนะครับ ร้านอาหารที่มีความหลากหลายนะครับแล้วยิ่งช่วงนี้เองเนี่ยมีกิจกรรมดีๆนะครับของทางมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติมาด้วยเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากเลยคือมาช่วยสร้างสีสันนะครับให้กับทางศูนย์การค้าเรานะครับยังไงก็ขอเชิญชวนลูกค้านะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับหรือว่าได้ข่าว จากที่ไหนยังไงก็คือให้มาเที่ยวกันได้เยอะนะครับแล้วก็จะได้มารับความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็เตรียมพบกับกิจกรรมดีๆของศูนย์การค้าต่อไปตลอดทั้งปีนะครับขอบคุณมากครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน